หมู่บ้านอันเงียบสงบ พระจันทร์สีแดงฉานลอยเด่น เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังวูบวาบ กลุ่มเด็กๆล้อมวงฟังตายายเล่าตำนานขบวนศพเที่ยงคืน ขณะที่ตะเกียงส่องแสงริบหรี่ นัทหัวเราะเยาะไม่เชื่อว่าขบวนศพจะมีจริง หญิงกับโอมเริ่มลังเล นัทชักชวนโอมและหญิงให้ออกไปดูขบวนศพเที่ยงคืน แม้ว่าทั้งสองจะหวาดกลัว แต่สุดท้ายก็ยอมตัดสินใจไปด้วยกัน ทั้งสามคนเดินมาถึงถนนสายหลักของหมู่บ้าน ที่เล่าลือกันว่าขบวนศพจะผ่านมาตรงนี้ เสียงจิ้งหรีดร้องระงมจนน่าขนลุก ทันใดนั้น เสียงกองศพดังขึ้นจากที่ไกลๆดังตุ้มตุ้มตุ้มพวกเขาเริ่มรู้สึกเสียวสันหลังวาบ พวกเขาเริ่มเห็นเงาร่างบางอย่างเคลื่อนผ่านต้นไม้ มันดูไม่เหมือนคนปกติ ขบวนศพเดินออกมาจากหมอก ศพทุกตัวลืมตาขึ้นมามองพวกเขา นัทโอมและหญิงกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีสุดชีวิตไปทางป่าหลังวัด ศพบางตัวเริ่มวิ่งออกตาม พวกเขาหันไปเห็นมันยิ้มอย่างน่าขนลุก นัทโอมและหญิงวิ่งผ่านเส้นทางที่มืดมนข้างวัด สายลมพัดแรงจนทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้น เมื่อวิ่งเข้ามาถึงวัด พวกเขาหยุดและหันมามองข้างหลัง เห็นขบวนศพยังคงเดินตามมา ศพบางตัวที่วิ่งตามมาแสดงสีหน้าที่ผิดปกติ แล้วเริ่มพูดออกมาด้วยเสียงกระซิบหวือหวา กลับไป กลับไปเถอะ หญิงคิดหาทางหนี พวกเขาตัดสินใจเข้าไปวัดเพื่อหลบซ่อน ขณะนั้นเสียงศพเดินไล่ตามมาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เมื่อเข้ามาในวัดแล้ว ศพทั้งหลายหายไปทันที ทันใดนั้น วัดก็กลับมาสงบเหมือนเดิม เหมือนทุกสิ่งไม่เคยเกิดขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังหยุดหายใจในความเงียบสงบ จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาๆ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ เรารออยู่นะ พวกเขารีบวิ่งออกจากวัดโดยไม่หันหลังกลับ และกลับไปที่หมู่บ้านอย่างเร็วที่สุด แต่การเดินทางกลับก็ยังคงต้องลุ้นระทึก เมื่อพวกเขากลับมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาพบว่าไม่ใช่หมู่บ้านเดิมที่พวกเขาจากมา บรรยากาศทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเข้าไปในหมู่บ้าน พวกเขาพบว่าคนในหมู่บ้านทั้งหมดมีสีหน้าเงียบงันและจ้องมองมาที่พวกเขา ในที่สุด พวกเขาได้พบกับชายแก่คนหนึ่งที่บอกให้พวกเขารู้ความจริงเกี่ยวกับขบวนศพในตำนานนั้น ชายแก่เริ่มเล่าเรื่องขบวนศพเที่ยงคืนที่เกิดขึ้นทุกปี เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่เป็นคำสาปที่ผูกพันหมู่บ้านนี้มาหลายชั่วอายุคน ชายแก่เผยให้เห็นว่าขบวนศพเกิดจากวิญญาณของคนในหมู่บ้านที่ตายจากอุบัติเหตุจากการประมาท ช่วงเวลานั้นทำให้วิญญาณเหล่านั้นติดอยู่ในโลกมนุษย์และต้องเดินขบวนทุกปี พวกเขาได้ยินเสียงกระหึ่มดังขึ้นจากที่ไกลๆ ชายแก่เตือนให้พวกเขารีบหนีให้เร็วที่สุดขบวนศพมาถึงแล้ว วิญญาณในขบวนศพเดินมาในชุดไทยโบราณ สวมหน้ากากซีดขาวและลุกขึ้นมาจากหลุมศพ มีดวงไฟสีฟ้าๆปรากฏอยู่รอบๆตัว กลุ่มเด็กๆตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้าน เพื่อให้ไม่กลายเป็นวิญญาณในขบวนศพ แต่พวกเขารู้สึกเหมือนว่าถูกติดตามไปตลอด หลังจากวิ่งไปจนเหนื่อยหอบ พวกเขามาถึงทางตันที่ริมแม่น้ำ ซึ่งมีแสงไฟจากขบวนศพค่อยๆเคลื่อนเข้ามา พวกเขารู้ว่าไม่สามารถหนีไปได้อีกแล้ว นัทพยายามคิดหาวิธีออกจากสถานการณ์นี้ เขานึกถึงคำที่ชายแก่พูดไว้ เกี่ยวกับการทำให้วิญญาณพ้นจากคำสาป โดยการเสียสละสิ่งที่สำคัญที่สุด นัทตัดสินใจที่จะเสียสละเครื่องรางที่เขาถืออยู่ เป็นของที่เขารักมากที่สุด เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกคำสาป เมื่อเขาเสียสละเครื่องราง ขบวนศพค่อยๆหยุดลงและเริ่มหายไปในความมืด วิญญาณทั้งหลายจางหายไป พร้อมกับเสียงกลองที่ค่อยๆเงียบลง วิญญาณทั้งหมดได้หลุดพ้นจากคำสาปแล้ว ขบวนศพค่อยๆหายไป เหลือเพียงความเงียบสงัด พวกเขารู้สึกถึงความสบายใจ และพร้อมที่จะกลับบ้าน ขณะที่พวกเขากำลังจะกลับบ้าน พวกเขาหยุดอยู่ข้างๆรางรถไฟเก่า ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงกองศพดังขึ้นอีกครั้งจากที่ไกลๆ ทำให้พวกเขาหันกลับมามองด้วยความตกใจ ก่อนจะหันหลังและวิ่งกลับไปที่บ้าน พวกเขาเดินกลับบ้านไปที่หมู่บ้าน ด้วยความรู้สึกที่ทั้งโล่งใจและสงสัย พวกเขาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครเชื่อพวกเขา เพราะมันดูเหมือนจะเกินกว่าคำว่าจะเชื่อได้